สวัสดี ฉันดีใจที่ได้พบคุณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ pokemon ฉันศาสตราจารย์โลเวน ทุกๆคนเรียกฉันว่าศาสตราจารย์ pokemon โลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า pokemon มนุษย์กับ pokemon ได้อยู่ร่วมกัน บางครั้งก็เล่นด้วยกัน บางครั้งก็ทำงานร่วมกัน บางคนก็ใช้ pokemon เพื่อต่อสู้และพัฒนาสายสัมพันธ์ ฉันทำอะไรงั้นเหรอ ฉันทำการวิจัยเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับ pokemon เอาละ ถึงเวลาแล้ว เรื่องราวการผจญภัยครั้งใหญ่ของคุณกำลังจะเริ่มขึ้น คุณจะได้พบกับ pokemon และผู้คนอีกมากมาย ฉันแน่ใจได้เลยว่าคุณจะได้พบกับอะไรหลายอย่าง และอาจจะได้พบกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ pokemon สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและเกมที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นี่ก็คือ Pokemon Brilliant Diamond แต่ก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวของเกมนี้ผมขอเตือนก่อนนะครับว่าช่องของผมไม่ได้เน้นไปที่การ cast เกม แต่จะเป็นการเล่าเรื่องราวไปตามเกมที่ผมเล่น และอัดแยกเอาไว้ครับ จะมีเรื่องราวอะไรรอพวกเราอยู่ไปรับชมกันได้เลยครับ ทีมสำรวจได้ทำการค้นหาเกียราดอสสีแดงอย่างหนัก แต่มันก็ยังสามารถหนีจากการค้นหาของทีมสำรวจไปได้ และนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดที่ทราบในตอนนี้ รายงานจากจูบิไรทีวีจากสถานีเนชั่นไวเน็ตไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ โดยเริ่มแรกเราจะได้รับบทเป็นตัวละครที่เราสร้างขึ้น โดยเราจะสามารถเลือกเพศ รวมไปถึงตั้งชื่อให้กับตัวละครของเราได้ เมื่อเราลงมาจากห้อง เราจะได้ข้อมูลจากแม่ของเราว่า เพื่อนของเราฝากข้อความให้เราเดินทางไปหาโดยด่วน เพราะมีเรื่องฉุกเฉินอะไรบางอย่าง อีกทั้งแม่เราจะเตือนอีกว่าอย่าเข้าใกล้บริเวณที่มีหญ้าสูง เพราะอาจจะถูก pokemon โจมตีได้ แต่เมื่อเราเดินทางไปถึงบ้านเพื่อนของเรา เราจะได้พบกับแบรี่ ซึ่งนั่นก็คือชื่อของเพื่อนเราครับ จริงๆ แล้วชื่อเพื่อนของเราสามารถตั้งชื่อได้เช่นกัน แต่ผมคิดชื่อไม่ออกจริงๆ ก็เลยเลือกชื่อที่มีไว้อยู่แล้วครับ โดยเขาจะบอกให้เรารีบไปที่แม่น้ำโดยด่วน อีกทั้งเขาจะบอกอีกว่าถ้าเราไปสายแล้วก็เขาจะปรับเรา1 ล้าน และฉันจะไปหาเงินจากไหนมาให้แกวะ แต่พอแบรี่เดินไปได้ไม่ไกล ก็เดินกลับมาแล้วบอกกับเราว่าลืมมันไปซะ และก็เดินกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้ง อะไรของมันวะเนี่ย และเมื่อเราเดินตามเข้าไปในบ้าน เราจะทราบว่าแบรี่เข้ามาเอาคู่มือกับกระเป๋าของเขานั่นเอง เมื่อเขาหันมาเจอเราเขาจะบอกกับเราว่า เขาจะไปรอที่แม่น้ำถ้าเราไปสายแล้วก็จะต้องจ่าย 10 ล้าน ล้านเดียวก็ไม่มีจ่ายแล้วพี่ 10 ล้านจะหาจากไหนวะ เฮ้ยเบดีเวีย วันนี้พวกเราจะไปที่แม่น้ำกัน ฉันจะรอเธออยู่ตรงถนนนะ ถ้าเธอไปสายแล้วก็ เธอต้องจ่ายฉันมา 10 ล้าน เมื่อได้ยินเช่นนั้นผมเลยรีบจ้ำเลยครับ คงไม่ดีแน่ถ้าเริ่มเกมด้วยการเป็นหนี้ 10 ล้าน เมื่อเราเดินทางไปได้สักพัก เราจะได้พบกับแบรี่กลางทาง เขาจะพูดถึงเกลาดอสสีแดงที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ ตัวแบรี่ต้องการจะตามหาเกลาดอสที่แม่น้ำ เพราะเกลาดอสเป็น pokemon ที่อยู่ในน้ำนั่นเอง ถ้าใครอยากรู้ว่าเกลาดอสหน้าตาเป็นอย่างไร ให้รอชมในช่วงพิเศษท้ายคลิปนะครับ จากนั้นเรากับแบรี่จะเดินทางไปที่แม่น้ำกันต่อ เมื่อเราไปถึงแม่น้ำเราจะได้พบกับศาสตราจารย์โรเวนกับลูคัสซึ่งในบทสนทนานี้เราจะได้ทราบว่าพวกเขากำลังตรวจสอบอะไรบางอย่างในแม่น้ำแห่งนี้ จากนั้นพวกเขาจะเดินออกไปจากบริเวณแม่น้ำแห่งนี้ แบรี่จะชวนเราไปสำรวจแม่น้ำแถบนี้ครับ อะไรของสองคนนั้นกันเนอะ เฮ้เบนิเวียพวกเราไปตรวจสอบตรงนั้นกันเถอะ อะไรกัน ไม่กล้าไปที่หญ้าสูงอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง พวกเราไม่อยู่นานพอที่ pokemon ป่าจะออกมาโจมตีเราหรอก นี่มันกระเป๋าของสองคนนั้นนี่ พวกเราจะทำยังไงกับมันดีล่ะ ถึงพวกเราจะนำมันไปคืน แต่เราก็ไม่รู้ว่าสองคนนั้นอยู่ไหนเนี่ยสิ และจะได้พบกับกระเป๋าของศาสตราจารย์โลเวน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เหล่ามุคุรุจะโจมตีใส่พวกเรา และในช่วงเวลาคับขันแบบนี้ เราจะต้องเลือก pokemon เพื่อต่อสู้กับมุคุรุ โดยจะมี pokemon ให้เราเลือกถึง 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกชื่อนาเอโทรุ โดยน้องเขาจะเป็นธาตุพืช ส่วนตัวที่ 2 คือฮิโกซารุ โดยน้องเขาจะมีธาตุเป็นธาตุไฟ และตัวสุดท้ายก็คือพจมะที่เป็นธาตุน้ำครับ ผมขออนุญาตเรียกชื่อน้องๆเขาด้วยชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะทางผมค่อนข้างจะถนัดชื่อทางฝั่งของญี่ปุ่นมากกว่า และในภาคนี้ผมตัดสินใจเลือกน้องฮิโกซารุ เมื่อเราเลือก pokemon เสร็จเรียบร้อย เกมจะเข้าสู่หน้า battle โดยเราจะต้องต่อสู้กับน้องมุคุรุ เมื่อเราชนะน้องเขาได้สำเร็จ เราจะทราบว่าแบรี่เองก็ใช้โพจมะในการต่อสู้กับมุคุรุทางฝั่งของเขาเช่นกัน ซึ่งในการเลือก pokemon ของเพื่อนเรานั้นจะไม่เหมือนกันทุกคนนะครับ โดย pokemon ของเพื่อนเราจะขึ้นอยู่กับ pokemon ที่เราเลือก โดยเพื่อนของเราจะเลือกท่าที่ชนะทางเราเสมอ และทันใดนั้นลูคาสจะปรากฏตัวขึ้น ซึ่งทำให้เขารู้ว่าพวกเราได้ทำการหยิบ pokemon ของเขาไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต จึงทำให้ตัวลูคาสกังวลเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น และแน่นอนว่าการกระทำในครั้งนี้เป็นการกระทำที่ผิดตัวเรากับแบรี่จึงตัดสินใจที่จะนำฮิโคซารุกับโพจมะไปคืน เมื่อเราเดินทางได้สักระยะ เราจะได้พบกับศาสตราจารย์โรเวน แต่เขากลับไม่เอา pokemon ของเขาคืน แล้วทำการเดินจากไปพร้อมกับเรียกให้ลูคาสกลับไปที่แลบของเขา จากนั้นลูคาสจะบอกกับเราว่าให้เราไปที่แลบของศาสตราจารย์โรเวน แบรี่จึงแนะนำให้เรากลับไปที่บ้านกันก่อน และค่อยเดินทางไปหาศาสตราจารย์ แล้วเจอกันนะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ปกติแล้วเขาควรจะโมโหเรา หรือไม่ก็ตะโกนใส่เราสิ แล้วก็เขาก็ไม่เอา pokemon ของเราคืนไปด้วย เบดีเวีย ฉันคิดว่าพวกเราควรจะกลับบ้านกันก่อนนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน และนี่ก็คือช่วงมีสาระบ้างก็ดีครับ ในช่วงนี้เราก็จะนำข้อมูลภายในเกมที่ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเอาไว้ รวมไปถึงสาระต่างๆ ที่ได้จากเกมด้วย ซึ่งแน่นอนครับ ข้อมูลในตอนนี้ก็คือเกียราดอสสีแดง เจ้าเกียราดอสเนี่ยก็เป็น pokemon ที่คล้ายๆงูหรือมังกร โดยตัวน้องเขาจะมีร่างที่พัฒนามาจาก pokemon ที่มีชื่อว่าคอยคิงนั่นเองแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าปลาหน้าตาตลกๆตัวนี้จะเปลี่ยนร่างเป็นมังกรได้ ซึ่งในช่วงนี้เขาก็ยังมีพูดถึงสีที่แปลกประหลาดของ pokemon อีกด้วย ผมจึงขอเท้าความก่อนว่าเกม pokemon นั้น pokemon แต่ละตัวจะมีสีอยู่ 2 แบบ โดยผู้เล่นจะเรียกกันว่าสีธรรมดากับสี shiny ซึ่งสี shiny ก็คือสีพิเศษที่หายากเอามากๆ ซึ่งสี shiny ของเกียราดอสก็คือสีแดง ก็จบกันไปกับเรื่องราวของ pokemon Brilliant Diamond ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับการเล่าเรื่องในครั้งนี้ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เราจะลงทั้งทางช่องทางของ TikTok และ YouTube ไปพร้อมๆกัน สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อไปของเรา ส่วนวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ